สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดทุกๆคนเลยนะคะ มีหลายๆคนนะถามว่าโสดแบบไหนดูได้บ้าง อ่า โสดแบบโสดสนิทเลย โสดไม่มีใครดูได้นะคะ แล้วก็เป็นคนโสดที่ อ่า เพิ่งโสดมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยค่ะ แต่ว่ายังไม่มีสถานะยังไม่ได้คบกันนะคะ ก็ถือว่าคุณยังโสดอยู่ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ คนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ เด็ดค่ะ Tower นะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะ กรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความต่างกันมากๆ อย่างเช่นอายุศาสนา วัฒนธรรมประเพณีนิสัยใจคอหรือว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็ตามนะคะ ก็จะต่างกันนะ อ่า คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะ คุณชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางคน อาจจะได้พบได้เจอกับคนรักเก่าของคุณแบบกระทันหัน ประมาณว่า เราเลิกกันมานานแล้ว เราเลิกกันไปแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆก็มีการกลับมา ยู ยู เขาเรียกว่า ยู เขา เขาเรียกว่า เอ่อ กลับมา return reunion กันอีกครั้งหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่า แต่ว่ามันเป็น มันเป็นการกลับมาแบบคุณไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ อาจจะเป็นการกลับมาเพื่อที่จะขอโอกาสนะคะ ขอโทษ ขอโอกาสนะคะ เนาะ อ่า ถามว่าคุณให้โอกาสไหม ไพ่ Strength ขึ้นมาบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การ การที่กลับมาพยายามในความสัมพันธ์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันถึงว่าจะเคยคบกันมาก่อน แต่ว่าก็ต้องมีการปรับจูนเข้าหากันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม แบบมีการกลับมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆก็เจออยู่ดีๆก็ได้คุยอะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เลขวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นเนาะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ ห้า ไม้เท้า แฮงแมน สองไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด คนในอดีตที่ผ่านมาที่คนรักเก่ากลับมา หมายรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ให้โอกาส หรือว่าตัวเขาก็ยังไม่ได้ให้โอกาส คือต่างคนต่างจะต้อง เอ่อ ต้องปรับจูนเข้าหากันนะคะ แล้วก็มันถามว่ามองอนาคตร่วมกันไหม มันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการที่ลองคุยกันดูก่อน อืม ลองคุยกันดูก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร แล้วก็เหมือนกับอาจจะต้อง อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ที่จะศึกษา ที่จะคุย ที่จะแบบปรับจูนเข้าหากัน โดยที่รู้กันแค่สองคนนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้บอกใครหรือไม่ได้อะไร แล้วก็คุณยังรู้สึกไม่ ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าลึกๆแล้วอะค่ะ คุณก็กลัวว่ามันจะไม่ได้กลับมาดีอะ แล้วก็ไม่ได้ มันจะจบไปอีกโดยที่แบบ โดยที่เรา เราอาจจะผิดหวังก็ได้ คือมันมีความขัดแย้งอยู่ในตัว คือใจหนึ่งก็อยากจะให้โอกาส อีกใจหนึ่งก็กลัวว่ามันจะจบแบบเดิมไหม มันจะเจ็บแบบเดิมไหมนะคะ ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะแบบยาวนานในการตัดสินใจนะคะ ใช้เวลาในการคิดแล้วก็พิจารณาต่างๆเนาะ ก็ดีค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สามดาบ สี่ถ้วยค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำในอนาคตหมายรู้สึกว่าคนเก่าที่กลับมาค่ะ จะไม่ จะทำให้คุณผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง แต่ ในขณะที่มีคนเก่า ทำให้คุณผิดหวังนะคะ ถ้าหากว่าคุณให้โอกาสนะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณแบบเออลองจะเปิดใจอย่างเงี้ย เขาจะทำตัวแย่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ หรือถ้าหากว่าคุณหวังกับตัวเขามาก ขนาดที่มันจะดีมากขึ้นมากๆ ก็มีโอกาสที่คุณจะผิดหวัง มีโอกาสที่คุณจะแบบ มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน ในอนาคตนะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่คนที่เราคาดคิดคาดฝัน หรือว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกสเปคตรงสเปคอะไรประมาณนี้ แต่หมายรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะเข้ามา เขาตั้งใจที่จะทำความรู้จักกับคุณ แต่ คนที่คุณให้โอกาส ถ้าหากว่าใครที่มีคนรักเก่ากลับมาแล้วคุณให้โอกาสนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังหัวใจตัวเองให้ดีว่าเขาอาจจะกลับมาเพื่อที่จะ หวังอะไรบางอย่าง หรือว่าถ้าหากคุณคาดหวังในตัวเขา คุณอาจจะผิดหวังก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ลองชั่งใจดูนะคะ อืม การกลับมาเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกลับมาเป็นแฟนกันหรืออะไรก็ได้ คือ คือการที่คนเก่ากลับมา การที่เราให้อภัยให้โอกาสที่จะได้เป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งเท่านี้นะคะ มันก็ดีมากๆแล้วนะคะ อย่าเอาหัวใจตัวเองลงไปเล่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบค่ะ มาสองใบนะ หนึ่งดาบและสี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ หกไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามา คุณต้องใช้เวลาในการศึกษา ใช้เวลาในการคุย ใช้เวลาในการทำความรู้จักให้นานให้มาก อย่ารีบร้อนค่ะ อย่ารีบร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา อะไรก็ตามที่มันรวดเร็ว อะไรที่ก็ตามที่มันรีบร้อน โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้วางแผน ไม่ได้ทำความรู้จัก ไม่ได้ศึกษามันให้ดี พังนะคะ ดังนั้นเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ความจริงใจ พิสูจน์ความจริง พิสูจน์ หัวใจ แล้วก็พิสูจน์ความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่รวมทั้งตัวคุณเองด้วย นะคะ อืม ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรง ไว้ เมื่อถึงเวลาที่คุณเจอคนที่ใช่คุณจะรู้ตัวเองนะคะว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ